สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ร้ายสาระนะฮะ วันนี้ก็มีสาระหลายๆแถมความขี้โม้ มาเล่าสู่กันฟังอีกนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็มี พระ เครื่องนะฮะมาแนะนำ อีกรุ่นนะฮะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ อันนี้คือ พระแก้วมรกตนะฮะเหรียญทองแดงลงยานะฮะ เป็นพระที่มีพิธีมหาพุทธาภิเษกนะฮะครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ200 ปีนะฮะของกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะฮะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้มี3เหรียญต่อกล่องหนึ่งนะฮะ มีทรง3ฤดูฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะฮะมี3สีสีดำสีเขียวสีแดง นะฮะ มาในกล่องนี้นะฮะ พระแก้วมรกตรุ่น ฉลอง200 ปีนะฮะ ปลุกเสกณวัดเชตุพนนะฮะกรุงเทพมหานครนะฮะ ปีพ.ศ. 2524 นะฮะ พิธีมหาพุทธาภิเษกนะฮะสุดยิ่งใหญ่ในรอบ200 ปีนะฮะณวัดเชตุพนเนี่ยนะฮะ กรุงเทพเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่นะฮะวันที่24 ธันวาคม พ.ศ. 2524 นะฮะ เวลาตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกานะฮะ 13 นาฬิกา 19 นาทีนะฮะพระสังฆราชนะฮะ จุดเทียนชัยนะฮะปลุกเสกถึง3วัน3คืนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ปลุกเสกนี่3วัน3คืนพอดี <laughs> 3วัน3คืนนะฮะตั้งแต่วันที่24ธันวานะฮะ24จนถึง31ธันวานะฮะพ.ศ. 2524นะฮะ โดยนะฮะ โดยมี พระเกจิอาจารย์นะฮะ ทั้ง72จังหวัดเลยนะฮะก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะฮะพิธีนี้ มี เกจิสมัยนั้นนะฮะปี2กว่าๆก็น่าจะแบบโอ้เก่งๆก็เยอะเหมือนกันนะฮะในปี2กว่าๆนะฮะ ปลุกเสกถึง3วัน3คืนโดย เกจิคณาจารย์นะฮะทั่วประเทศ72จังหวัดนะฮะก็ถือว่าเป็นพระ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่เป็นพิธีใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะฮะ มีสาม เขาเรียก3ทรงเครื่องเนาะ นะฮะส่วนด้านหลังของไอเหรียญเนี่ยนะฮะด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปของไอ รัชกาลที่1นะฮะด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปของ รัชกาลที่1แล้วก็เขียนว่าที่ระลึกอะไรเนี่ย200 ปีอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ ก็ถือว่า เป็น พระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ราคายังไม่แรงมากนะฮะราคาก็หลักร้อยนะฮะ200 300ก็ไม่เกินนี้หรอกต่อเหรียญนะฮะ <laughs> แต่ทั้งกล่องก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ต่อเหรียญก็น่าไม่เกินนี้แต่พิธีดีมากนะฮะ พิธีดีน่าที่จะ เก็บสะสมนะฮะสำหรับผู้ที่จะสะสมนะฮะหรือนะฮะเก็บ ไม่ใช่เก็บ ไว้เลี่ยมทองแขวนคอนะครับไว้บูชาขึ้นคอเนี่ยก็ถือว่า พิธีดีมีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะฮะเพราะว่าปี 2520 กว่าๆ ก็เกจิที่ดังๆสมัยนั้นก็น่าจะทรงสังขารหรือมีชีวิตอยู่นั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ละ ก็เรียกว่าพระหลักร้อยนะฮะพุทธคุณหลักล้านอันนี้ก็ถือว่า เป็นพิธีสุดยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะฮะ ในประเทศไทยนะฮะ อันนี้ก็เป็น ก็เรียกเลยข้อมูลนะฮะหรือเป็นเรื่อง สาระนะฮะหลายสาระไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> นะฮะสำหรับคนที่ อยากได้นะฮะราคาไม่แรงแต่พุทธคุณแรง มาแขวนบูชานะฮะอันนี้ก็เป็นข้อ เขาเรียกแนวทางหนึ่งนะฮะมีการแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะฮะสำหรับ คนที่ต้องการ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะฮะ ก็ลองพิจารณาดูนะฮะก็เผื่อจะถูกใจนะอันนี้ก็เป็นการมาแนะนำพอคร่าวๆเพียงเท่านี้นะฮะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้ากับรายการไร้สาระโอเคครับสวัสดีครับผม